สวัสดีค่ะ เรามาตามลาวพัฒนากันต่อเนาะ เป็นไงมั่ง มีใครรวยกันมั่ง ก็เข้าจับคู่ให้นี่เข้ามาสองงวดแหละ <laughs> นะ งวดนี้ก็จับคู่ให้ก็เข้าเนี่ย 49 เนี่ยนะ 49 กับจับคู่ให้เข้า งวดก่อนนี้ 90 เนี่ย วันนี้ ไอตัวไอ้นี่ที่ว่า ไอ้ที่ว่าสูตรที่ว่าแน่ๆ คือมาเนี่ยก็มา 4 นะ ไอ้ตัวนี้ก็มา 9 เนาะ เดี๋ยวเรามาตามงวดใหม่กันต่อเนาะ ของวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 10 อันนี้ก็คำเตือนก่อนนะ ทางเราเป็นเพียงแนวทางนะคะ เราไม่รู้ว่าเลขจะมาหรือไม่มา อันนี้เป็นเพียงการคำนวณนะคะ การคำนวณจากตัวเลขนะคะ ก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อย่างของอันนี้ใช่ไหม สี่ตัวอันนี้มา 4 นะคะ ของงวดใหม่นี่ก็จะ 817 เปลี่ยนปากกาก่อน 817 449 นะคะ 817 449 งวดนี้ก็จะได้นะคะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บ งวดนี้จะได้ 3 4 5 6 3 4 5 6 นะคะ 4 5 6 ของอันนี้ อันนี้หลุดเนาะ อันนี้หลุดไม่มา ผลออก 7449 นะคะ อันนี้หลุด วันนี้ก็จะได้ อันนี้ 7 2 7 7 กับ 4 เป็น 11 11 15 15 บวก 9 ก็ได้ 4 นะคะ 4 4 บวก 3 ก็จะเป็น 7 ได้ 7 กับ 8 นะคะ มาไม่มาเราไม่ทราบนะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าท่านชอบก็เอานำไปใช้นะคะ อันนี้สูตรนี้ก็หลุดอีกนะคะ 012 012 นี่หลุดนะคะ งวดนี้ก็จะได้เลข 817 449 นะคะ 449 ก็จะ 1 บวก 7 บวก 4 บวก 6 10 18 890 890 นะคะ อันนี้ 3 4 5 ก็มา 4 นะคะ ก็ผลลาวออก 817 449 นะคะ เข้า 4 งวดนี้ก็จะได้ 8 บวก 1 บวก 7 บวก 7 นะคะ 7 2 14 เป็น 15 15 บวก 8 เป็น 23 ก็จะได้ตัวเดิม 3 4 5 นะคะ 3 4 5 ก็อันนี้เดี๋ยวลองจับคู่ให้ดูนะคะ ลองจับคู่ให้ดูว่า เราก็จะใช้ 3 4 5 6 นี้ตั้งนะคะ แล้วก็เอาสูตร 7 8 9 มาจับนะคะ ก็จะได้ 37 38 39 47 48 49 57 58 59 67 68 69 นะคะ ก็ท่านชอบตัวไหนก็เลือกไปนะคะ แต่ว่าเราก็ว่าตัวไหนน่ามาเนาะ ก็ยึดตัวแถวนี้ดีกว่า 7 กับ 8 7 กับ 8 นะคะ เนี่ย สองแถวเนี้ย งวดที่แล้วเราก็ให้ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปใหม่ให้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็คิดว่าน่าจะเป็น 3 กับ 4 มา ก็มานะคะ งวดนี้ก็น่าจะเป็น 7 กับ 8 เนาะ เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย น่าจะมา ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าท่านชอบก็นำไปใช้เนาะ ถ้าไม่ชอบท่านก็ผ่านไปนะคะ ก็ขอกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้นะคะว่า <coughs> เราจะได้ลงให้ท่านติดตามไว้ก็ ถ้าคนตามถ้าก็ได้นะ ถ้าเอาก็เข้าอยู่เนาะ ท่านก็นำเอาไปใช้ดู ลองดู ลองดู สูตรนี้ สูตรนี้ สวยมาก <laughs> 345 เนี่ย คิดว่ามันน่าจะมา น่าจะมาเนี่ย 345 ตัวเนี้ย ท่านก็เอาแค่นี่ก็ได้ สาม แค่หกหางแค่นี้นะคะ นี่แค่นี้ <coughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ